สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ท่านฮุนเซน วอนชาวกัมพูชากลับบ้าน กลับบ้านเราเถิด เดี๋ยวจะหางานไว้รองรับให้ เดี๋ยวจะหางาน แสดงว่า กลับไปต้องไปรอท่านฮุนอีกใช่ไหมว่าจะเอางานอะไรให้กับชาวบ้านที่กลับไปนะ ทำงานอะไร ถามจริงๆนะครับท่านฮุน ท่านฮุนดูข่าว ประเทศอื่นบ้างไหมเนี่ย ข่าวไทยอย่างเงี้ยท่านฮุนดูไหมฟังไหมฟังภาษาไทยออกหรือเปล่า ฮะ ตอนนี้ ไม่ดูข่าวไทยเลยเหรอ ไม่มีโอกาสได้ดูนอนไม่หลับเนาะนอนไม่หลับเครียดใช่ไหมได้ยินข่าวว่าในความดันขึ้นใช่ไหมล่ะ200บวกนู่นนะ นอนอย่านอนดึกนะ เชื่อแล้วว่าไม่มีเวลามาโพสต์ตอนเช้าก็ไปโพสต์ช่วงบ่ายก็ได้ไม่ต้องตื่นเช้ามาโพสต์ขนาดนั้น นะครับ โอเคครับมา ท่านฮุน ให้มาฟังคลิปนี้นะท่านฮุน ทำไม ชาวบ้าน แรงงานของประเทศตัวเองถึง ไม่อยากจะกลับไปประเทศของตัวเอง เนี่ยท่านมาฟังคลิปนี้ หูจักบ่ ท่านฮุนเซนครับเอาอีกแล้วครับ วอน นะครับอยากให้ แรงงาน เรียกร้องเลยแล้วกันนะครับ เรียกร้องเนี่ยให้ชาวกัมพูชาเนี่ยกลับประเทศก่อนว่างั้น ก่อนที่ไทยเนี่ยจะเนรเทศ นะ ให้เกิดความอับอาย ชาวบ้านเขาไม่อับอายหรอก ท่านนะอับอายรู้ป่ะเนี่ย ขณะที่ทางผู้ว่ากรุงพนมเปญนะครับ ก็ รับลูกเตรียมรถบัส400คัน รถบัสจริงเหรอไอ้คือ รถตู้เขียวๆใช่ไหมนั่นรถบัสเหรอครับ นะ400คัน400คันเพื่อรอรับแรงงานงานนี้อาจมีรอเกอร์ครับ นะ สื่อได้บอกอีกว่าจากการสำรวจตลาดหางานแหล่งใหญ่ของแรงงานกัมพูชานะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า ใจจริงเนี่ย ชาวกัมพูชาเนี่ยไม่อยากกลับประเทศเลย แต่กลับไปแล้วก็ไม่มีงานทำ เขาจำเป็นต้องอยู่ไทยเป็นไงล่ะ หงายเงิบเลยไหมล่ะ นี่ แรงงานกัมพูชาของท่านเนี่ย สวนท่านเองนะเนี่ย พวกไม่ได้ยุไม่ได้อะไรนะ ท่านน่ะพาเขาซวยหรือเปล่าเนี่ยท่านฮุน นะ แรงงานกัมพูชาเนี่ยออกมาแฉคุณนะเนี่ย ยังไม่ฟังอีก แรงงานกัมพูชาเนี่ย เขาออกมาแฉ ฮุนเซนนะครับว่าเล่นสกปรก โอ้โหประโคมข่าวซะยกใหญ่เลยมีงานมีอะไร กดดันพ่อแม่เขาอีก แบบนี้ล่ะ ไม่น่ามาเป็นผู้นำเลย ท่านไม่น่ามาเป็นผู้นำเลยเนี่ย เสียชื่อบทเลยสมเด็จฮุนเซน สมเด็จฮุนเซน เป็นไง ท่านบอกว่าจะปิดด่านเนี่ย ปิดหรือยัง ถ้าไทยไม่เปิดด่านก็จะปิดทุกด่าน ตอนนี้คุณปิดทุกด่านหรือยัง ฮะ ปิดหรือยังครับ มา เอางี้แล้วกัน จะพา มาฟัง แรงงานกัมพูชา นะเขามาแสดงความคิดเห็นเขาได้ออกมาพูด นะเกี่ยวกับการที่ ท่านฮุนเซนเนี่ย ได้เรียกร้องให้ แรงงานของตัวเองเนี่ยกลับไปประเทศ พร้อมมี จะหาแรงจะหางานให้ นะครับ มาฟัง นะ คลิปบางส่วนของ แรงงานกัมพูชาที่ทำงานที่ไทย ว่าเขามีความคิด มีความคิดเห็นยังไง กับที่ท่านฮุนเนี่ยบอกให้เขากลับ เรามาฟังกันนะครับ
รู้ไว้ด้วยนะว่า อยู่ เขมรนี่มันมีงานทำ ฝากคุณเส้นซุนฮุนมาเน็ต ด้วยนะ ผมอยู่ไทยผมมีงานทำเนี่ย คุณเรียกผมกลับไปนี่ มีงานทำไหม และอีกอย่างนึงคุณไม่ให้คนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทยนี่ โรงพยาบาลอยู่ประเทศไทยนี่อยู่บนมีแต่กัมพูชานะ ถ้าคุณไม่ให้พวกผมมาให้คนกัมพูชามารักษาอยู่ ประเทศไทยนี่คุณมีปัญญาสร้างโรงพยาบาลไหมสร้างโรงพยาบาลดีๆเหมือนประเทศไทยไหม ฝากไปถึงฮุนเซนนะฮุนมาเน็ตนะ ผมต้องพูดภาษาไทยผมพูดไม่คล่องเท่าไรหรอกแต่ว่าผมอยากให้คนไทยรู้ผมอยากให้คนเขมรฟังไปด้วยนะ ด้วย นี่ประเทศไทยนี่ ผมทำงานอยู่ประเทศไทยนี่ผมเผาถ่านผมก็ภูมิใจนะ นี่ ผมมีงานทำนะ อยู่บ้านทำอะไร สมองนี่ ฝากไปถึงกับคนกัมพูชานะที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะ ที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะอย่าไปเชื่อเลยนี่ อยู่ประเทศไทยดีกว่า นี่ ผมบอกไว้ก่อนเลย ฝากให้คิดนะฝากให้คิด อุ้ยอาจบุอันแม่ยำ
เป็นไงล่ะครับทุกคนนะ ฝากถึงฮุนเซนด้วยนะเห็นไหมครับ สุดยอดมากนะทุกคน นะ ไหนมี มาฟังดิมาดูดิว่า มีคอมเมนต์ยังไงบ้างอันนี้ นานๆทีเจอคนกัมพูชาที่มีความคิดที่ดีต่อไทย คนที่เขาบอกว่าทำไมไม่พูดภาษาเขมรให้ฮุนเซนฟังแบบนี้ฮุนเซนจะรู้เรื่องบอ ก็ว่าอยู่ เขาดูข่าวไหมก็รู้ เขาเล่น TikTok หรือเปล่าท่านฮุน <laughs> โอ้ตาย ฮะ ใครมี TikTok ท่านฮุนบ้างครับ นะใครมีบ้างนะครับ คนนี้เขาบอกว่า ปกติเนี่ยไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยมีคนกล้าพูดถึงฮุนนะอันนี้คือแบบสุดจริงๆคนนี้เขาบอกว่าชัดเจนไหมคะท่านฮุนนี่แหละคือคนที่เขาหูตาสว่างแล้วช่วยไปแปลให้ท่านฮุนเซนฟังหน่อยนะคะ <laughs> โอ้คนนี้เขาบอกว่า นายจ้างดูแล้วเพิ่มเงินเดือนให้น้องเขาหน่อยเลย นะ คนนี้เขาบอกว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตมันหลอกให้กับเขมร บอกจะให้เดือนละ 6,700 บาท เลยเอาเงินมาล่อแต่จริงๆไม่ใช่เลยหรอกมันหลอกให้เป็นทหารมารบกับไทย ความจริงนะครับอันนี้เขาว่าพูดถูกนะคะบางคนก็น่าเห็นใจบางคนก็คิดดีกับประเทศไทย นะ โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ มาดูคลิปแรงงานเขมรท่านต่อไปนะครับ
เพื่อนมันอยู่เมืองไทยนี่สบายเลยหาเงินใช้ได้ง่ายไม่เคยมีปัญหาอะไรหรอก คนไทยมันเป็นคนดีทุกคนนี่แหละ เหมือนตะแกเหมือนอะไรหมดนี่แหละเรามาหาเงินได้เก็บได้ยังสบายเลย ยังอยู่สบายใจเลยทุกวัน បងប្អូនពួកម៉ាក់នៅខ្មែរឥឡូវ เพื่อนពួកម៉ាក់មកនៅថៃរលុយរង តាងនឹងបានសบายเลย มันមានបញ្ហាអីទេយើងមករកស៊ីសបាយបានលុយផ្ញើទៅម៉ែឪ คนไทยมันดี เถ้าแก่ผมก็ดีเลยมาทำงานอยู่นี่สบายด้วยสนุกด้วยหาเงินใช้ได้ง่าย แล้วก็มีตังค์ก็ส่งให้แม่พ่ออยู่ที่บ้านแกมันคนแก่หมดแล้ว ชื่อดีครับอยู่จังหวัด ตะแก้วครับตะแก้วมันอยู่ติดเวียดนามนู้นครับมานานแล้วมาประมาณเกือบ20 กว่าปีมั้งพี่มาอยู่ประเทศไทยสบายสบายเลยครับไม่เคยมีเรื่องมีอะไรแล้ว
เกือบ 20 ปี ไม่เคยมีเรื่องมีราว
คนไทยดีครับสบายใจเลยมันอยู่ ฝั่งไทยสบายใจเลยเมืองไทยนี่
นี่นะครับทุกคนนะ นี่คือพี่น้องชาวกัมพูชานะครับที่มาทำงานที่ประเทศไทย มา20 กว่าปีแล้วครับทุกคน เขาก็บอกว่าทำงานที่ไทยมีเงินส่งให้พ่อแม่พี่น้อง นะฮะเพราะว่าพ่อแม่ก็แก่แล้วนะครับ อีกอย่างที่สาเหตุที่เขามาทำงานที่ไทยเนี่ย มันสบายใจ นะเจ้านายก็ดีด้วย นี่แหละครับทุกคน นะ เป็นไงล่ะ ผมฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าเนี่ยมีโน้ตอยู่ผมก็คิดประมาณนี้แหละนะเพราะพี่เขาก็พูดไทย นะพี่เขาก็พูดไทยด้วย นะครับแล้วก็ภาษาเขมรด้วย ไหนทุกคนลองดูสิ มีใครมาคอมเมนต์ยังไงบ้างนะครับกับพี่คนนี้ มีคนมาคอมเมนต์เขาบอกว่าไอ้น้องคนนี้เนี่ยพูดเข้าท่าดีแฮะขยันทำงานเก็บเงินอยู่ไทยต่อนะคะ คนนี้เขาบอกว่าใช่ค่ะพวกคุณทำงานก็ขยันมีเงินมีทองอยู่กินแบบสบายใจค่ะ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า สู้ๆค่ะคนเขมรดีๆมีอีกเยอะ คนดีๆแบบนี้จะต้องรักษาไว้นะจ๊ะ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า คนไทยถ้าดีมาก็ดีกลับไม่เคยรังแกใคร ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าพูดดี บารมีไทยจะคุ้มครองบักลาเดอร์ <laughs> คนนี้บอกว่าใช่เลยน้องชีวิตของเราเราต้องกินต้องใช้เวลาไม่มีกินเนี่ย คุณฮุนเซนเนี่ย จะมาให้กินหรือเปล่า เราต้องทำเพื่อตัวเราเองและครอบครัวของเรา นะอยู่เมืองไทยไม่สร้างปัญหาก็อยู่ได้สบายเลย ถูกต้องครับสำหรับ พี่น้อง นะ แรงงานทุกคนถ้าอยู่เมืองไทยโดยไม่สร้างปัญหาทำงาน กินเที่ยวอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากกินก็กินถ้าไม่สร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศที่เรา อาศัยอยู่นะครับไม่มีปัญหาอยู่ได้สบายเลย หมดสัญญาก็ต่อหมดสัญญาก็ต่อก็จบแค่นั้นรับรองอยู่ยาวครับถ้าทำแบบนี้ ถ้ามาทรงนักเลงหน่อยบ้าบ้าบอ ทำความวุ่นวายให้กับประเทศตัวเองทำผิดกฎมาแบบผิดกฎหมายแบบนี้ นุ่น เอากลับไปเลยขึ้นบัญชีดำเลยนะครับแบบนี้แหละก็ถือว่าพูดได้ดีนะครับเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจ เป็นไงล่ะ ท่านฮุนฟังรู้เรื่องหรือเปล่าอย่าลืมนะครับ ไปแปลให้ท่านฮุนฟังด้วยนะ <laughs> ฮะโอเคทุกคนมาเรามาฟัง คลิปต่อไปนะครับ
หมดว่าเราถึงกำหนดแล้วไม่ไป
ใช่แต่คือเราก็พักอยู่ฝั่งไทยตอนนี้
ไปต่อครับ ครับ พอลูกหลานผมอยู่นี่หมดแล้วอาจจะดูก่อนอาจจะที่หลังเขาก็ได้
ถ้าฝั่งไทยสมมุติฝั่งไทยเขาไม่ได้ไล่เรากลับแต่ฝั่งนู้นเรียกกลับ
ผมอาจจะไม่กลับ
อาจจะไม่กลับ
ครับพอประมาณ 80% นี้ว่าไม่กลับ
คิดว่าถ้า เขาเรียกเรากลับแล้วเรากลับ เรา จะมีงานรับรองเราไหม ที่นู่น
ไม่มี
ไม่มี
ไม่วาง ไม่วางมีเลย <laughs> ว่าอาจ
ไม่มี
ไม่หวัง
จะไปก็
ประชาชนยังไม่หวังเลย
ต้องทำแต่ไม่รู้จะทำอะไรใครทำอะไรเราก็ทำงานนะเหมือนเขาจะได้กินก่อน
แต่เบื้องต้นคิดว่ายังไม่มี
ยังไม่มีเลยยังไม่วางไว้จะไปทำอะไร
แต่ถ้าฝั่งไทยไม่ไล่ไปเราก็ไม่ไป
ไม่ไป
ก็ยังอยู่ต่อถ้ายังต่อบอร์ดพิพัฒน์ได้เราก็ยังอยู่ต่อ
ครับ ได้อยู่ถ้าเขาไม่ต่อบอลพัดก็ไม่ได้อยู่เพราะว่า มันผิดกฎแล้ว <laughs> ครับ
สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ไทยกับเขมรเนี่ยครับ ที่คนฝั่งกัมพูชาอย่างเงี้ยครับกลัวไหม
ผม เมื่อจะไม่กลัวเท่าไหร่หรอกแต่รอฟังอยู่เพราะไม่เห็นมีใครมีอะไรเลย ก็เลย
กำลังรอติดตามข่าว
กำลังว่า ไม่กลัวเพราะไม่เห็น
นี่แหละครับทุกคน ลุงกัมพูชาคนนี้นะครับ 80% ครับไม่อยากกลับเขมรแล้วครับ อยู่ไทยมา20 ปี กลับเหอะลุง <laughs> อ่ะก็แล้วแต่ลุงอยากกลับก็กลับไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับแค่นั้นนะครับ นะ อะไรเนี่ยไม่กลับเดี๋ยว ไอ้วุ้นเซนโกรธเอานะอุตส่าห์เอารถมารับแล้วตั้ง400 คัน400 คันนี้คิดเอานะ แบบนี้แหละครับทุกคน ประชาชนเขาก็ไม่อยากกลับกันแล้วครับ นะเขาหูตาสว่างแล้วเขารู้แล้วว่าตอนเนี้ย ประเทศเขาเป็นยังไง เศรษฐกิจก็เป็นยังไง ตอนนี้เหมือนท่านฮุน เล่นขายของอะ เหมือนแบบ ให้ไทยง้อ แบบงอนอะทำโน่นทำนี้ ถ้าไทยไม่ปิดถ้าไทยไม่เปิดด่านเดี๋ยวจะปิดด่านหมดเลยนะ อะไรของเขาเนี่ย จะให้ไทยง้อ ง้อด้วยลูกกระสุนเนี่ยเอาไหม นะโอ้โห โอเคทุกคนมาลองฟังความเห็นดู คนนี้ครับว่าได้ยินไม่ผิดใช่ไหมลูกหลานอยู่ที่นี่หมดเลยนะ คนนี้เขาบอกว่าเขาเรียกกลับโดยสมัครใจแต่หากไม่กลับเขาอาจยกเลิกเอกสารเดินทาง ถ้ายกเลิกเขาก็ไม่กลับนะ แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ คนนี้นะเขาบอกว่า ให้เขาอยู่นานเกินไปแล้ว <laughs> อยู่นานจริง บางคนเนี่ยอยู่ 20-30 ปีเลยนะครับทุกคน นะความคิดต่อมาคนนี้เขาบอกว่าเป็นคนชาติไหนในโลกใบนี้ถ้าเป็นคนดีไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนที่ไหนถ้าทำดีเป็นคนดีก็ชื่นชม อยู่ที่ไหนแล้วไม่ทำอะไรเดือดร้อนก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆชาติบนผืนแผ่นดินบนโลกนี้ด้วยนะคะนี่ครับทุกคน นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เอาจริงๆก็สงสารคนที่เขาทำมาหากินเลี้ยงชีพนะเพราะในสังคมก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนดีเสมอไป ครับ คนนี้นะครับเขาบอกว่าเห็นไหมไม่มีใครเลือกสงครามเขาเลือกครอบครัว มีแต่ท่านฮุนนั่นแหละ เลือกครอบครัวตัวเองไม่เลือกประชาชน เห็นครอบครัวตัวเอง เป็นหลัก กลับไปก็ไปเป็นทหารปกป้องท่านฮุนกลับไปเพื่ออะไร งานการก็ไม่มีรองรับอะไรเลยอันนี้ผมคิดเองนะ <laughs> ความคิดต่อมาคนนี้บอกว่า โอ้พระเจ้า อยู่20 ปีแล้วเหรอเนี่ย คนนี้เขาบอกว่า ลวนโทรศัพท์ลวนโทรศัพท์ลวน ขออภัยทุกคน แม่มาลวนอะไรตอนนี้ อ่านคอมเมนต์กำลังมันเลยนะครับ นะ คนนี้เขาบอกว่า วุ้นเส้นร้องแล้วนะตอนนี้ ทำใจไม่ได้หรอกตอนนี้ คืนนี้ต้องหาวิธีใหม่ซะแล้ว น่าจะหาวิธีหลอกประชาชนใหม่ซะแล้ววิธีนี้ใช้ไม่ได้การแล้ว ใช้ไม่ได้การแล้วครับวิธีเนี้ย นะครับ ขอลองแล้วขอลองอีกนะจะหางานรองรับ ยังไม่รู้เลยว่าจะหางานอะไรให้เขา จะให้เขากลับซะแล้วท่านฮุนเนี่ย ท่านคิดอะไรอยู่เนี่ย ท่านเห็นประชาชนของตัวเอง เป็นอะไร ท่านไม่คิดเลยเนี่ย คนนี้นะครับเขาบอกว่า กลับไปเถอะเขาเตรียมงานเตรียมรถมารับแล้ว ดู อยากอยู่แบบคนไทยเพียวๆบ้าน reset กันใหม่ คนไทยก็อยากจะ reset ใหม่เลยนะครับ นะ <laughs> กลับไปมีคนหาข้าวให้กินก็กลับ แต่ไม่มีสิครับ ตอนนี้ ตุนเกลือไว้เยอะอยู่ตอนนี้นะครับ ตุนเกลือไว้เยอะอยู่ นะ ความคิดเห็นต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า คนดีคนไทยก็รักค่ะ แยกแยะอยู่แล้วคนไทย ถ้าไม่ได้ทำอะไรให้เราเดือดร้อนอยู่ไปก็ไม่มีปัญหา ผมว่าผมคนไทยนะ นี่ครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเป็นความคิดเห็น ของคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ผมนำมาเสนอก็เป็นแรงงานชาวกัมพูชาล้วนๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า เขาก็ไม่อยากจะกลับนะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ากลับไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำงานอะไร นะครับโอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังคลิปนะเหล่านี้แล้วได้ฟังความเห็นแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนผมมีคลิปหนึ่งมาให้ทุกคนได้ฟังมาฟังคลิปนี้ครับ ฟังด้วยนะท่านฮุนฟังด้วย คลิปนี้
ได้รับการยืนยันจาก เจ้าของ สถานประกอบการว่าขณะนี้ยังไม่มีแรงงานชาวกัมพูชาที่แจ้งความจำนงขอกลับประเทศก็คือไม่มีใครอยากกลับว่างั้นเถอะคือยังอยากอยู่ในประเทศไทย และกระทรวงแรงงานเราก็ขอยืนยันนะครับ เราจะไม่มี การผลักดันแรงงานกัมพูชากลับประเทศกัมพูชา ถ้าหากใครสมัครใจที่จะเดินทางกลับ เราก็ ยินดีเราก็จะไม่ขัดขวางผมคิดว่าไม่คงไม่ได้กระทบอะไรนะครับแต่การที่จะเดินทางกลับนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวกัมพูชาถ้าใครอยากกลับ เราก็จะดำเนินการให้นะครับไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าใครที่จะไม่กลับขอทำงานในประเทศไทยกระทรวงแรงงานเราก็จะดูแลก็ไม่มีปัญหาเช่นกันจริงๆเก็บผลไม้ตามฤดูกาล โดยปกติแล้วนะครับเราต้องใช้แรงงานเหล่านี้เกือบ 200,000 คน เกือบ 200,000 คนแต่ที่มีเข้าออก ใน3 เดือนนี้ประมาณไม่เกิน 20,000 คนจริงๆตัวเลขที่เราเก็บสถิติไว้มีประมาณ10,000 กว่าคนเท่านั้นเอง
แสดงว่า180,000เนี่ยยังพอจะ cover 20,000ที่หายไปได้
ก็เชื่อว่าหายได้เชื่อว่าไม่มีปัญหาครับ